สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับวันนี้มีล้อมือ2นะฮะ1 2 3 4 ชุดเป็น6รูทั้งหมดเลยนะขอบ18ล้วนๆเดี๋ยวมาดูจัดให้ทุกชุดเนี่ยราคาสุดพิเศษบอกนะตรงนี้เลย 8,000 บาทพร้อมจัดส่งนะราคา turn ลงอีกนะเดี๋ยวมาดูเลยชุดแรก TE 37นะ 9.5 10.5 คู่ยาง 255/50 R18 นะ ดอกยางก็พอได้ยางปี 20 นะแต่ล้อมีรอยบ้างตามการใช้งานมีเบียดวงนึงนะ ดอกยางดูซิเป็นยังไงดอกยาง ยางปี 20 นะก็ถือว่าล้อพร้อมยางพอใช้งานนะเดี๋ยวมาดูชุดนี้หน่อย คู่นี้ได้อยู่คู่หลังอ่ะ คู่หลังก็ปี 20 นะครับนะ 255/50 R18 นะครับนะชุดนี้มีล้อตำหนิรอยแค่1วงนะ 9.5 คู่หน้าแค่ล้อเดียวนะ 8,000 บาทเท่านั้นชุดนี้โอ้โหว้าวว้าวนะต่อเลยนะชุดนี้ก็ TE 37นะครับแต่ตัวนี้เป็นก้านยกเมื่อกี้ก้านตรงนะกว้าง9 0นะนี่9ทั้ง4ล้อเลยนะล้อก็มีรอย1วงนะนี่มาดูรอยหน่อยสิ2วง ที่เห็นนี่เบียดฟุตบาทมานี่เห็นไหมตรงนี้บินนิดนึงนะนิดเดียวเท่าขี้เล็บนี่เห็นไหมเล็บเรายังใหญ่กว่าเลย เห็นไหมประมาณนี้เองนะถ้าเกิดรับตำหนิได้แค่นี้นะอีกวงหนึ่งก็มีรอยเบียดนิดหน่อยนะฮะนี่ฟุตบาทนิดๆเองนะเท่าขี้เล็บนี่เองนี่เห็นไหมเลย วันนี้คู่ยางบิสโตนนะขนาดยาง265 60 R18 ยางปีอะไรเอ่ย ยางปีอะไรเอ่ยยางปี21 1คู่ปี18 1คู่นะปี21นะอันนี้ปี21แล้วก็ปี18ยางแถมมันน่ะเนาะ ราคาเท่านี้ราคาเท่าเทิร์นมาเลย 8,000 บาทพอครับนะต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรีชุดนี้ก็พอใช้งาน 8,000 โอ้โหว้าวว้าวใครเร็วกว่าได้ไวกว่านะฮะถ้าเกิดใครช้าอดนะฮะนะ RE 30 9.5 ด้านหน้า6รู139.7 งานทั่วไปงานจีนนะฮะแล้วก็ 10.5 งานทั่วไปเหมือนกันเกลือมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับรอยก็มีเบียดบ้างหน่อยๆนะก็รอยเบียดไม่มีนะมีแค่เกลือนะนี่เกลือมีบ้างนะ ส่วนมากจะขึ้นตามขอบนะเพราะว่าเป็นขอบสีชานะ สี่วงมีนิดๆหน่อยๆครับคู่ยางวันนี้อะไรเอ่ยฮีโร่ R11 ขนาดยาง265 55 R18 ยางไซส์นี้ก็กึ่งๆแบบจะ50ก็ไม่50จะ60ก็ไม่60นะไซส์นี้นะก็ดอกยางเป็นไงพอใช้งานนะยางปีอะไรเอ่ย ดอกยางพอใช้งาน ยางปี19นะครับยางปี19ก็ดอกยาง ไม่กินข้างครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยสวยนะก็พอใช้งานถือว่าตีแถมแล้วกันล้อเดิมๆไม่มีซ่อมนะไม่มีซ่อมสักชุดนะครับบอกเลยว่าเดิมๆนะครับเน้นขายเดิมๆตามสภาพที่ turn มาเลยชุดนี้ก็เอาไปเพียง 8,000 บาทครับเร็วๆเลยชุดนี้โอ้โหแบบว้าวว้าวว้าว 8,000 มาต่อย1ชุดนะ TORQ นะครับ คล้ายๆลาย RTS นะครับขอบ 18 6 รู 139.7 นะครับ 9.5 ทั้ง 4 วงนะครับนี่เดี๋ยวมาดูสภาพหน่อยที่ล้อเป็นไงก็มีเบียดบ้างนะครับนี่เน้นเรียวๆเลยลูกค้านะไม่เก็บไม่อะไรให้ด้วยนะดูแบบ สดๆกันไปเลยนะครับไม่ต้อง มาแต่งเติมอะไรนะก็ turn มาตามสภาพ ซื้อได้ ขายได้ราคาโอเคจัดส่งให้เลยครับนะมีเบียดบ้างนะครับนะทุกวงเลยนะครับเรายังไม่ได้เก็บให้ถ้าเก็บเดี๋ยวเอาสเปรย์ดำเก็บขอบให้ได้นี่วงนี้ก็มีเบียดมีทุกวงแล้วกันนะต้องบอกลูกค้าอย่างนี้ว่ามีทุกวงเรา turn มารับ turn ทุกสภาพนะ มีเบียดนี่ประมาณนี้โดยรวมก็ถือว่าใช้งานได้ครับแล้วก็ยางเป็น Bridgestone ขนาดเท่าไหร่เอ่ย255นะ255 60 R18 ยางปีอะไรเอ่ย ดูปีหน่อยสิปี17นะครับนี่ยางปี17นะปี17นะครับถือว่าโดยรวมก็ประมาณ 80% นะครับเอาไว้เข้าไร่เข้าสวนหรือต่างจังหวัดหรือแถวๆเนี่ยก็วิ่งสบายเลยเอาไปเพียง 8,000 บาทอีกแล้วครับนะชุดละ 8,000 เดี๋ยวดูดอกยางหน่อยที่เมื่อกี้ลืมนะดูดอกยางสภาพ4เส้นเลย1เส้นที่2ได้อยู่เส้นที่3เป็นไงเอ่ย ได้อยู่เส้นที่4ครับ นะ โอ้โหได้นะทั้ง4ก็ถือว่าพอใช้งานนะอย่าคิดเยอะนะครับ 8,000 บาทถ้ามี turn 3,000 2,000 อย่างเงี้ยลดจาก 8,000 เหลือ 5,000 เองโอ้โหนะเหมือนล้อกระทะเลยนะราคาล้อแม็กทุกวันนี้น่าตกใจนะเพราะว่ามือหนึ่งเล่นขายซะแบบยับยับเลยนะมือสองก็ต้องถูกตามใครที่มาซื้อช่วงนี้ไม่มีซ่อมนะชุดนี้ทั้ง4ชุดนะไม่มีซ่อมเน้นเดิมๆ 8,000 นะดูหน่อยดูอีกทีดูไล่เรียงกลับหน่อย 8,000 นะชุดนี้ก็ RE 30 8,000 นะ8,000 บาทต่ออีกหนึ่งชุดสิ TE ก้านยกกว้าง9 เศษ0 8,000 นะ TE 37 กว้าง 9.5 ด้านหน้า 10.5 ด้านหลังเขาเรียกกั้นตรงนะหยอดแดง 8,000 โอ้โหวันนี้ดูสินะทุกชุดวันนี้ 8,000 เท่านั้นก็ฝากไว้ด้วยครับก้องล้อซิ่งชลบุรีนะอยากได้ล้อมือ2หรือมือ1มาดูเลยที่ร้านเราโปรโมชั่นเพียบนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อมือ1ล้อมือ2นะครับฝากไว้ด้วยครับปีใหม่นี้เปิด8โมงปิด4ทุ่มนะครับ8โมง4ทุ่มนะครับทุกวันเลยครับปิดวันที่30นะ29ยังเปิดอยู่ฝากไว้ด้วยครับก้องล้อซิ่งชลบุรี 0837695438 วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ